สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่ลงคลิปช้านะคะ อันนี้อาหารนะคะ เอามาให้เด็กที่โรงเรียนนะ เทไปให้เขากิน คือนุกเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นประตูเหล็ก อันนี้แค่นุกยื่นโทรศัพท์เข้าไป แล้วก็ยื่นอาหารเข้าไปให้ เป็นประตูเหล็กล็อกนะคะ นุกเข้าไปทำความสะอาดข้างในไม่ได้นะคะ แล้ว เราก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปด้วยค่ะ กลับมาบ้านก็มาพี่ทอง หวงตามากเช็ดตาให้ได้แค่นี้เอง ตาเปียกตาแฉะ นอนพักผ่อนหย่อนใจนะคะ อันนี้เด็กในบ้านนะคะ นี่อิงฟ้า อันนี้ยุ่งหลายอย่างนะคะ ยุ่งหลายอย่าง มีเรื่องยุ่งหลายอย่างเหมือนกันก็เลยลงคลิปช้านะคะ ทั้งทำอะไร ในบ้านด้วยนะคะ ทำนู่นทำนี่อุ้ยลักกี้ลักกี้น่ารักมากเลย หล่อมากเลยครับดูผิวพรรณดีดีนะคะ จากมาใหม่ๆเหมือนจะเป็นขี้โรคขี้เรื้อนแต่ก็ไม่เป็นนะคะ แมวเล็ก เปิด ประตูด้านหลังให้เด็กๆได้สูดอากาศนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันทำงานแล้วนะคะ ทำงานอีกแล้วนะคะ วันจันทร์นะคะจ้าเอ๋ ใครนี่ แมวเล็กสวยจังเลย สวยที่สุดเลย พี่ทองมานอนกับแม่เขาแล้วนะคะ แม่สามสี
สวยจัง
อันนี้อุ้ยนี่ก็สวย นี่ใครนี่น้องเศรษฐีนะคะ น้องเศรษฐีผิวพรรณเขาดีดีนะคะ เพราะว่าเขาได้กินอาหารอยู่ตลอดนะคะ อาหารเม็ดอาหารเปียกไม่ได้ขาดแคลนนะคะ นี้ แม่จำปีกับ ฟู่นะคะ ฟู่มานอนอยู่ข้างหลังกรงของพวกเด็กๆ เจ้านี่นะคะ พวกเด็กๆ เจ้านาง เศรษฐีมั่งมีสีสุขนะคะ นี่นุกเข้ามาทำความสะอาดกรงให้พวกเขานะคะ นี่ใครนี่น่าจะเป็นสีสุขนะคะ สีสุขกับเศรษฐีนี่ต่างกันตรงที่จมูกดำกับไม่ดำเท่านั้นเองนะคะ น่ารัก น่ารักมากเลยนะคะ ใครเนี่ย มั่งมี มั่งมีก็สวยนะคะ แม่ว่าหนูไม่สวยเหรอคะส่งประกวดได้ไหมเนี่ย ส่งประกวดจะได้อะไรล่ะ อะไรก็ไม่กล้าแสดงออกมีแต่กลัวเนี่ยมันจะได้อะไรนะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ถ่ายเอาไว้นะคะ ถ่ายเอาไว้เมื่อตอนวันศุกร์
แมวคาบ
เพราะว่า
มา
เด็กๆเขาอยากดูผ่อนคลายหลังใกล้เลิกเรียนนะคะ ก็อธิบายให้ฟัง
น่าสงสารไหม
อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเด็กๆนะคะเขาก็ถามนู่นถามนี่นะคะ
อันนี้น้องชื่อ
ก็อธิบายให้เขาฟังว่า เราจะต้องไม่รังแกสัตว์ จะต้องรักสัตว์นะ
แม่แมวคาบ
จะต้องไม่เบียดเบียนชีวิตคนอื่นนะคะ
เห็นไหม
พวกสามบุญนะคะสามบุญที่เพื่อนเลี้ยงไว้ตอนนี้เพื่อนก็กุ้มใจนะคะเพราะว่า พวกสามบุญนี้อายุเขาประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะคะ เขาถ้าได้ทำหมันนี่เพื่อนบอกว่าเพื่อนจะโล่งเลยนะคะแต่ว่า มันก็ไม่ใช่กำลังทรัพย์น้อยๆนะคะ3ตัวที่ทำหมันเนี่ย นั่นแหละค่ะนุกก็กุ้มเหมือนกันนะคะเพราะว่าเด็กในกรงนี่ก็น่าจะไล่เลี่ยกันนะคะจะต้องทำหมัน พวกเจ้านาง เศรษฐีมั่งมีสีสุขนะคะ บางทีก็ ยังว่าล่ะค่ะ มันพูดยากเนาะ ถ้าไม่ได้ทำหมันนี่ผสมกันเองแย่เลยก็เลยบอกเพื่อนว่า เหมือนกับบุญหลายจะร้องนะคะเหมือนกับบุญหลายจะร้องเลยบอกเพื่อนแยกออกก่อนแยกตัวผู้ออกก่อน ก็เขาก็ไม่ได้เขาก็รู้ฐานะเขานะคะเขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะเลี้ยงแมวเพราะว่าเขารู้ว่าเขาตกงานเขาคงเลี้ยงไม่ไหวแต่ว่า ก็แม่แมวคาบมานะคะเขาก็ทิ้งไม่ได้นะคะเขาก็ทิ้งไม่ได้ เขาก็ต้องเอาเขาก็ต้องเลี้ยงไว้นะคะจริงๆแล้ว เขาก็รู้ตัวเขาอยู่ว่าเขาไม่พร้อมเขาไม่มีกำลังทรัพย์จะเลี้ยงนะคะถ้าเขาไม่ได้กินอาหารจากที่แม่นาให้มาที่ผู้ใหญ่ใจดี FC เมตตามาเนี่ยเด็กๆเด็กๆจะไม่ได้กินเลยนะคะเด็กๆจะไม่ได้มีกินมีใช้ ทำวัคซีนจะไม่ได้ทำเลยนะคะพวกสามบุญเนี่ย ดูอันนี้เป็นคลิปในของนุกเองนะคะที่ในทีวีเอาเปิดให้เด็กๆดูเพราะว่า พวกเขาก็อยากดูนะ <laughs> ก็เลยให้เขาดู อันเก่า เมื่อเช้านี้ไปหา200,000แล้วนะคะเด็กๆสบายดีนะคะเอาอาหารไปส่งนะคะไปช่วงเช้านะคะช่วงเย็นก็จะไม่ได้ไปอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ